ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Raz กันนะครับทุกคนหรือว่าแรดนะครับแรดเนี่ยมันโดนปรับสมดุลนะครับ ไม่ได้ nerf หรือแล้วก็ไม่ได้ buff นะครับ แค่ปรับสมดุลเฉยๆเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าตัวมันเนี่ยเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมใน patch นี้เนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นแรดในซีซั่นที่ สิบแปด นี้นะครับผมแรดอ่ะมันถูกปรับสมดุลนะครับไม่ได้ปรับให้เก่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้ปรับให้กากลงนะครับอ่า skill หนึ่งเนี่ยมันถูกเพิ่ม damage มาก็จริงนะครับแต่ว่า skill สองของมันเนี่ยก็ถูกลด cooldown ไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการ combo ของแรดเนี่ยมันอาจจะไม่มีหมัดที่สองนะครับอย่างเช่นเราต่อยสองไปเรางัดเรา ulti เราถีบเนี่ย skill สองอ่ะมันอาจจะแบบ cooldown มาไม่ทันนะครับผมแต่ถ้าเป็น patch ก่อนเนี่ย cooldown มันจะมาทันเนาะแต่ผมว่าตัวมันเนี่ยก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้กากลงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะช่วงแรดในช่วงเวลหนึ่งเนี่ยมันจะเคลียร์เลนช้าหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเวลสองขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็เคลียร์เลนอ่ะมันก็จะไม่แพ้ mage ตัวอื่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมันมี skill หนึ่งเข้ามาช่วยแล้วไงมันก็ถีบ creep เข้าไปรวมกันแล้วก็ต่อยต่อยต่อยอ่ะ creep ก็จะตายหมดฝูงแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะถ้าเกิดเรามี skill สองแล้วอ่ะ คือถ้าผมเล่นแรดเนี่ยเนี่ยถีบอย่างนี้นะแล้วก็งัดมารวมกันเนี่ยแล้วก็ต่อยเตะถีบเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยจบเคลียร์เคลียร์เลนแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปปิดเลนบนนะครับเล่นแรดเนี่ยผมจะไม่ค่อยยืนแช่เลนนะครับผมจะเดินอยู่ตลอดนะครับ มาเคลียร์แล้วก็เดินหรือถ้าจังหวะไหนมามาเคลียร์ไม่ได้ก็จะไม่เคลียร์นะครับนี่โอเคแล้วก็มาเก็บงานไปนะ มาจ้าเขาเดินกลับไปก่อนแล้วแล้วนะครับคือเนี่ยโอเคถ้าเขาถ้าเราเห็นเขาอยู่ตรงนู้นแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องต่อยเช็คพุ่มแล้วนะแต่ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนู้นอ่ะเราเดินเจอพุ่มไหนเราต่อยต่อยไปนะครับ เนี่ยคือต่อยต่อยไป ต่อยแบบต่อยให้เขารำคาญเราอะโอเคเดี๋ยวผมจะถีบรวมแล้วก็งัดเขาด้วยนะเนี่ยเห็นไหมก็เป็นการต่อ damage เขานะครับก็ได้ไปเยอะอยู่นะ โอเคประมาณนี้ เล่นแรดพยายามแบบเล่นแบบห้าวๆหน่อยนะครับผมแต่แต่แต่อย่าห้าวมากนะห้าวแล้วเราต้องออกเลยด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไป gank เลนบนต่อนะครับเล่นแรดเนี่ยผมชอบไป gank เลน offlane นะครับผมเพราะว่ามันทำง่ายไงเพราะมันอยู่คนเดียวไงแต่ว่า offlane เราเป็นอาดูอินน่ะแล้วเขาเป็นมาลอดผมว่ามาลอดนี่น่าจะชนะชัวร์ๆคีล่าจริงๆถ้าเกิดมาทำเลนบนรัวๆผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะแต่แต่แต่ buff เขาขึ้นไงเขาอาจจะต้องกลับไปฟาร์มแหละ โอเคแล้วก็เคลียร์เลนกลางไปครับผม มาลอดมานะเราอย่าไปโดนเจ็บฟรีโอเคมาจ้ามามาจ้าไม่มี ulti นะครับ ทำเลือดเขาให้เยอะที่สุดอาจจะฆ่าได้เลยนะโอเคต่อยไปอีกหมัดโอ้โหมันหนีว่าตามว่ะโอ้โหมันดูดเลือดทุกคน หลบก่อนอ่ะ <laughs> โดนอันนี้คือผมแค่โยกหลบเขานะเพราะว่าผมทำเป็นเดินไปทางซ้ายไงแล้วผมก็โยกขวาลงมานะเขาก็ ulti ไม่โดนคือตีมี่นี่น่าจะกำหมัดอยู่อะ <laughs> คือเป็นคนคิดนะแค่นี้ถ้าไม่ปกติไม่โดนอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบมันโดนผมโยกไง เอลเอลแบบแบบเชิงมวยแบบผมดีอะอุ้ยปาดปาดอะเว้ยต่อยไม่โดนไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวผมจะดักค่าผ่านทางเขานะขอเก็บค่าผ่านทางหน่อยเก็บค่าผ่านทางหน่อยเก็บค่าผ่านทางหน่อยอันนี้คือถ้าเราถ้าเราพยายามอยู่พุ่มเราต่อยอยู่พุ่มแล้วเราต่อยเนี่ยคือเขาจะระแวงพุ่มเราแล้วนะถ้าเกิดเรา เขาเดินซ้ายเขาก็โดนเราต่อยเดินขวาเขาก็โดนเราต่อยเนี่ยเขาพอเขาเห็นเราไม่อยู่เลนเขาเห็นเราหายเนี่ยเขาก็จะระแวงเราแล้วนะเอ้ยมันเดินอย่างนี้คือมันจะอยู่ไหมวะก็จะเดินทำให้เขาเดินอ้อมไกลขึ้นนะครับเพราะว่าไม่อยากมาโดนเราตอดไง โอเคผมจะมาปิดล่างนะครับผมมาจ้าเรียบร้อยโอเคตายไปละผมไม่ต้องงัด ตีมี่ก็ตาย โอเคเคลียร์ creep ไปเลยย้อนว่ะ เดี๋ยวรอ skill หนึ่งมาอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะงัดเขานะเขาดั้มวะได้ไหมโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคเคลียร์ creep ไปเลย โอเค ผมอาจจะต้องเดินไปช่วยเลนบนนะ โอเคบอกเพื่อนก่อนว่าเรากำลังไปนะเพื่อน เจอแบทแมนด้วยทุกคนโอ้โหแบทแมนมันมุมแรงใส่ผมป่ะ เฮ้ยโอ้โหผมกดผิดโอเคไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคโหอดฆ่าไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าเพื่อนเราได้ฆ่านะ ไอ้แบทแมนนะขอหมัดหนึ่งดิขอหมัดหนึ่งดิ หายตัวแล้วว่ะทุกคนมันหายตัวว่ะเพื่อน ออกมาก่อนเพื่อน โอเคต่อยไปก่อนนะเผื่อเขาวิ่งวิ่งตามเรามานะ ไม่รู้เขาอยู่ไหนวะทุกคน หายตัวแล้วแล้วกลับไปฟาร์มเลสหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะโอเคเขาหายตัวแล้วเขายังอยู่บนนะ แสดงว่าเขาอาจจะป้วนเปี้ยนนะต่อยไปหนึ่งหมัด ต่อยไปอีกหนึ่งหมัดยังไงโอ้ยทะโลจัง โอ้มันก็ดูดเลือดคืนมาเหมือนกันว่ะทุกคน ต่อยไม่โดนไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราอาจจะเดินไปทำเลนล่างนะครับ ว่าเพื่อนเราเพราะว่าผมเดินบนเยอะแล้ว เดี๋ยวผมเดินบนอีกเดี๋ยวเขาจะเริ่มระวังตัวนะเพราะว่าผมเดินไปบนบ่อยมากตอนนี้คือมาหลอดมันก็อาจจะเริ่มระวังตัวแล้วทีนี้ผมจะเดินมาล่างบ้างเพราะว่าล่างมันอาจจะไม่ค่อยระวังตัวนะครับแต่ว่าเขาก็เห็นผมแล้วตอนผมมา ได้ไหมโอเคต่อยไปผมไม่อยากเข้าไปในป้อมนะถ้าเกิดผมโดนย้อนจับขาหรือตีมี stun เนี่ยผมอาจจะตายได้เลยนะครับโอเคโอ้โหผมติภาพแบบแต่ไม่เป็นไร เซริก้าแก้งานให้ผม เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้สไลด์ตัวเองโยกตัวเองเข้าไปข้างในป้อมไงผมผมมันเจ็บอะเออแต่ ถ้าผมโยกตัวเองเข้าไปข้างในป้อมก็จะอาจจะได้ฆ่าเองนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนได้ฆ่า ได้เหมือนกันทุกคน บาดัม ต่อยเข้าไป พยายามต่อยเยอะๆนะครับผมอ่ะเฮ้ย มั่วปะเนี่ยเข้ามาเนี่ย มั่วปะเนี่ย เอาคีล่ามาดึงเฉย โอ้โห ทำผมเขินเลย คือ skill หนึ่งของคีล่าเนี่ยถ้ามันเหยียบโดนเนี่ยมันจะโดนคือมันจะรวบไปตรงกลางนะครับผมมันเลยทำให้ผม ulti ไม่โดนนะ <laughs> โหยอนมันเจ็บอยู่ทุกคน โอ้ยต่อยไปหนึ่งทีต่อยต่อยผมจะเคลียร์ได้ไหมเนี่ย ถ้าผมกระโดดผมต่อยเข้าไปโดนโอเค มา skill สองไม่โดนแล้วผมน่าจะเคลียร์ได้นะ โอ้เจ็บอยู่เจ็บอยู่ กลับก่อนแล้วกันเพื่อน เลนบนมีบวกนะ โอเคเดี๋ยวผมไถ่เข้าไปเลย ป๊าบเข้าไป เสร็จดิแบทแมนเสร็จดิแบทแมนโดนไถ่เข้าไปดิ มาจ้า ออกมาจากหลุมก็โดนไป งัดอีกหนึ่งที flick ออกทุกคน flick ออกก่อน flick ออกก่อน ยังไงเพื่อนมันเข้ามาอีกรอบนึงมันเข้ามาอีกรอบนึง ต่อยไปอีกหมัดนึงโดนเข้าไปดิยังไงอุ้ยยอน โอ้โหยอนมาทำเจ็บว่ะทุกคนแต่ผมมี ulti ว่ะแต่เขามีเกาะว่ะทุกคน โอเคเหมือนถ้าบาดัมงัดได้ก็ตายนะ อุ้ยยอนมาทุกคน ผมฆ่าเขาได้นะทุกคนแต่ผมต้องถ่ายเขาเข้าไปในป้อมนะโอเคโอ้โหผมต้องกด skill สองว่ะเพราะมันมีไม่ใช่สิผมต้องกด Mark of Frost นะครับเพราะว่ามันมี skill สองของยอนไง ไม่งั้นเนี่ยผมโดนธนูลงหัวเนี่ยคือตายเลยแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยไม่มี skill สองของยอนนะผมจะใช้ passive ถีบยอนเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วผมก็กดตัวแข็งนะครับผมละยอนก็จะโดนป้อมมายิงสองทีตายครับผมโอ้โห เมื่อกี้นี้คือผมต้องเสียชีวิตไปด้วยเลยไม่งั้นเนี่ยผมเกือบเท่ละ เดี๋ยวผมจะต้องรีบไปเติมเพื่อนนะครับเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะเล่นกันอยู่ตรงซ้ายนะครับเพื่อนเริ่มมีการดักละผมก็ต้อง poke นะครับผมนำทำหน้าที่ของเราไป ในการต่อยหมัดแย็บต่อยหมัดแย็บทำให้เขาน็อก ต่อยหมัดแย็บโอ้ไอยอนตัวนี้มันยิงจังเลยว่ะทุกคน ยิงไม่พักจริงๆ ulti เองเนี่ย หมัดแย็บหมัดแย็บโดนเข้าไปดิตีมี่ยังไงจุกเปล่า เอาไปอีกหมัดหนึ่งเอาไปอีกหมัดหนึ่งยังทนอยู่ยังทนอยู่เดี๋ยวอีกหมัดหนึ่งก็เริ่มจะจุกแล้วล่ะ แค่นี้ก็จุกแล้วหรือเปล่าต่อยต่อยไปก่อนครับผมยังไม่อยากเข้าไปนะเฮ้ยขังได้ว่ะมาจ้านี่ต้องตายแน่นอน ต้องตายแน่นอนต้องตายแน่นอนมาหลอดช็อกอะไรวะเนี่ยช็อกอะไรโดดหาใครเงเงยหน้าเข้าไป slow ไปอย่างทีโอ้โหเป็นการช่วยเพื่อนนะครับผมทั้งทั้ง slow ทั้ง stun นะครับผม โอเค ตีมี่ไปเติมเลือดกลับมาละขออีกหมัดหนึ่งไม่โดนอีกหมัดหนึ่งเอามาหลอดอะไรวะเนี่ยอุ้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 ยต้องออกก่อนต้องออกก่อนทุกคนต้องออกก่อน โอเค ดักต่อยแบท อ่ะไอยอนมันยิงมาแล้ว มันแปลกๆนะไอยอนอ่ะมัน hack map ปะเนี่ยมันยิงโดนผมบ่อยเกิน มาจ้าขอหนึ่งหมัดได้ไหมเพื่อนขอหนึ่งหมัดได้ไหมเพื่อน อีกหมัดได้ไหมล่ะเอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกัน โอ้โหมัน ulti ทุกคน ไม่เห็นป่ะ skill สองมันมาไม่ทันนะเมื่อกี้เนี้ยผมจะต่อยอีกหมัดหนึ่งก็ไม่ทัน ไม่งั้นมันน่าจะตายนะ แต่ไม่เป็นไรคือเขาเสีย ulti แล้วเขาต้องกลับบ้านด้วย มาจ้าก็ต้องเสียเวลาในการเล่นไปอีกประมาณสามสิบวิได้ ในการ warp การเดินนะ โอเคยอนเอาไปก่อนหมัดหนึ่งยอน ยิงยิงเก่งอะเอามาหลอดอยากรับพรป่ะ ค่าผ่านทางเอาค่าผ่านทางไปเอาค่าผ่านทางไปอุ้ยแบทแมนแบทแมนแบทแมนดูตรงนี้หรือเปล่าต่อยไปก่อนหนึ่งหมัด ต่อยไปอีกหนึ่งหมัดเก็บเก็บเลือด แล้วก็ต่อยไปอีกหนึ่งหมัดโอ้โหไม่เจ็บสักเท่าไหร่แบทแมนเข้ามาว่ะทุกคนต่อยมาจ้าเข้าไป ถีบเข้าไปอีกหนึ่งทีต่อยเข้าไปอีกหนึ่งหมัดโอเคเจ็บแล้ว เจ็บแล้วโอ้เฮ้ยคีร่าเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย ยอนห้าวไอยอนมันห้าวทุกคนไปดิท่าสูตรเรียบร้อยจบข่าวทุกคนแบทแมนมาหลบอีกหนึ่งทีโอเค กลับบ้านทุกคน <laughs> มา เฮ้ยไปยิงธรรมดาก็ได้นะเพื่อนนะ เพื่อนเกลอ โหไอไอมาจ้า การป้อมแบบสุดชีวิตคือถ้าเซริก้าเดินมายิงธรรมดาป้อมแตกไปนานละไปตั้งอติตีทำไมวะผมงงวะ ไอมาจ้าอ่ะกลับมาโดนนะหนึ่งชุดไปเพื่อนปักโป๊ะเป๊ะป๊ะเรียบร้อยหนึ่งชุดหนึ่งกระบวนท่าตายครับผม เห็นป่ะ skill สองมันมาไม่ทันนะขนาดผมมีบูอะ skill สองยังมาไม่ทันเลย ถ้าเป็น patch เก่าอะคือซ้ำสองได้อีกหมัดหนึ่งอันนี้มันก็ทำให้แร combo เบาแบบเบาขึ้นนะ แต่ก็ยังเล่นได้นะ ยังแบบ skill แรงอยู่เหมือนเดิมแต่แค่ combo ก็ขาดไป นิดหน่อยจะจะ combo ช้าจะจะจะ burst แบบไม่ได้อ่ะอืม ผมจะออกอ่าผมหาดูดเลือดก่อนโอเค ผมว่าผมถ้าผมมีดูดเลือดเนี่ยผมน่าจะยืนเล่นได้นานขึ้นนะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ เกมนี้ผมไม่ได้ออกเป็นตัดเลือดนะครับผมเพราะว่า ผมไม่อยากออกอะไร <laughs> แต่จริงๆแล้วมันต้องออกนะถ้าเกิดเจอกับมาจ้าแต่ว่า ผมน่าจะชุดเดียวคือเขาตายแล้วมาจ้าไม่ได้ออกไกอา เนี่ยดูดิต่อยเข้าไปหมัดหนึ่งโอ้โหอย่างเจ็บทุกคนมันมันไม่ได้ฮิวหรอกมันไม่ได้ฮิวหรอกทำไมเรียบร้อยไม่ต้องฮิวมาจ้าเองอะไปหนึ่งหมัด ยังไงดี เหลือแค่มาหลอดนะมาหลอดนี่ก็ ไม่ใช่หน้าที่เรานะ เป็นหน้าที่ของเซริก้าในการฆ่ามาหลอดนะครับผม เอ้ยเซริก้า โอ้โหเพื่อน จะช่วยมันยังไงดีวะเนี่ยทุกคนผมได้จะต่อยอะงัดอีกหนึ่งทีตีมี่ตายไป โอ้ยโดนยอน หืมโอ้โหยอนยิงมีหนึ่งที ได้ป้อมไหมไอ้ไอ้เอ้ยเอ็งลุกได้แล้วเอ็งจะนั่งทำไมนักเนี่ย <laughs> นั่งไม่เลิกเลยเฮ้ยไปแล้วว่ะ มีคนเข้าว่ะทุกคน เฮ้ยโหเขาเขาฝังว่ะผมไม่ต้องใช้ท่าสูตรทุกคนโบเบบาโบบักปักเรียบร้อยตีเข่า เบาดำงัดทุกคนไม่งั้นจบไปละผมต้องตีเข่าอีกรอบนึง เฮ้ยเดินไปยิงดิเพื่อนเดี๋ยวเราโซนให้โอ้ถ้าผมไม่อยากต่อยเข้าไปอ่ะผมกลัวออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมึงยิงธรรมดาดิเออโอ้โหยิง มึงกลางอติยิงทำไมวะเพื่อน ตอบกูที ต่อยเข้าไปดิเออมึงยิงดิเพื่อนจะแตกละ โอ้โอ้โอ้เพื่อนเราโดนทุกคน โอ้โหมันจะพังแล้วว่ะ มันจะมันจะพังแล้วว่ะถ้าผมช่วยตีนี่มันน่าจะพังนะ ยืนยืนยืนรอยืนรอไปดิยืนรอไปดิแล้วก็เอาไปอีกหนึ่งที ยังไงนึกนึกว่าหลุดอ่ะดิ นึกว่าหลุดอ่ะดิไม่เขาเรียกว่า ดูเชิงดูเชิงคู่ต่อสู้ว่ามันจะทำอะไร ว่ามันจะทำอะไร เอ้ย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 อุ้ยโดนขอบขอบอุ้ยต่อยออกก่อนอ่าไม่โดนหรอกเพื่อนเอาไปอีกหมัดหนึ่งเอาไปอีกหมัดหนึ่ง เอาไปอีกหมัดหนึ่งเอาไปอีกหมัดหนึ่งยังไง ยังไง ยังไงล่ะหึ ยังไงล่ะหึก็ยังต่อยรัวอยู่นะทุกคนเพราะว่าผมมีบูไง ผมมีบูไงผมมีบูไง ผมมีบูไง ไม่ถึงต่อยไปออกให้ได้ อันติออกมาต่อยอีกหนึ่งมาต่อยอีกหนึ่งมายังต่อยอยู่ยังคงต่อยอยู่ ต่อยอีกหนึ่งหมัด เอ้ยโอ้โหมันช็อกเอามอบดิเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเพื่อนบอกว่าทุกคนไป เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน เพื่อน ต่อยกันไปหนึ่งหมัดเพื่อนเราได้ dark มาแล้วครับบอลด้าเป็นคนได้นะ บอลด้าเป็นแท้งนะได้ dark มาได้ไงผมไม่รู้เหมือนกันต่อยไปก่อนตอนนี้ผมต่อยไปก่อนผมผมทรงผมทรงมวยทรงมวยโอ้ยมันกดชุบทุกคน เอ้ยเอ้ยโอเคพลิกออกมาฝั่งนี้ก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักแล้วกลับไปชาร์จตั้งหลักแล้วกลับไปชาร์จ เอาไอ้โดนน้ำหมัดเนี้ยเอาไอ้โดนน้ำหมัดนี้บอลด้างัดเอาโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรตามงานครับผมตามงานไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเองอ่ะหมัดเสยเข้าไปดีหมัดเสยเข้าไปดี เรียบร้อย โอเคเราน่าจะเรามันเหลือใครกันบ้างวะอ๋อเหลือแค่คนเดียว ตีมี่นะไม่น่าจะกันอยู่ตีมี่อ่ะเพื่อนเอามาดิอยากกันปะล่ะ เฮ้ยไอเซริก้าเลิกเอาอันติตีป้อมดิมายิงธรรมดาเนี่ยมันเร็วกว่าเพื่อน โอ้โห มาดิคนนี้น่าจะเล่นเซริก้าไม่เป็นนะทุกคนแปลกๆว่ะ เรียบร้อยไปดีเอาไปหนึ่งกระบวนท่าไปหนึ่งกระบวนท่า เอาไปหนึ่งกระบวนท่าผมว่าเราน่าจะจบนะ โอเค โอเคครับสำหรับแนวทางการเล่นแรสเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครสงสัยแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม